สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ แอดวายได้พาลงนาอีกแล้วนะคะ ก็จะมาดูความเคลื่อนไหวของ การทำนานะคะ ต่อไป ฝนก็ก็ตกนะคะแอดวายก็มาพร้อมสัมภาระที่ยุ่งเหยิง <laughs> แอดวายจะพาเดินสำรวจนะคะ ก็จะจอดรถไว้ ถนนนะคะแอดวายก็จะพาเดินนะคะ จากจุดที่แอดวายมานะคะ เพื่อนๆ ดูนะคะ นี่นะคะคือถนนนะคะ แอดวาย จอด จักรยานแอดวายคุมด้วยผ้าหนังสติกผ้าพลาสติก <laughs> ผ้าพลาสติกนะคะ เพราะว่าฝนนะคะ แอดวายก็จะพาเดินไปกลางทุ่งนะคะ เพื่อจะไปชม ข้าวนะคะที่ ปักดำเสร็จแล้วแล้วก็มีความเป็นมาเป็นอย่างไรนะคะ เพราะว่าแอดวายอยากจะให้เห็นปัญหาของชาวนานะคะว่า ตอนนี้เป็นอย่างไรบ้าง ตอนนี้ก็กำลังลำบากระบาดนะคะสำหรับหอยเชอรี่เนาะ เพราะว่า เริ่มลง เริ่มลง ยาฆ่าแมลงแล้วนะคะ เพราะว่าเอาไม่อยู่ค่ะเอาไม่อยู่เอาหอยเชอรี่ไม่อยู่ นี่นะคะเนี่ยข้างนี้ก็ นี่นะคะ แอดวายก็พาชมนะคะเพื่อนๆ อาจจะเบื่อหน่อยเนาะแต่มันช่วงนี้ฝนตกนะคะเพื่อนๆเราจะไปไหนลำบากเนาะ ออกมาสักแป๊บหนึ่งก็ฝนลงฝนลงเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวแอดวาย มีปัญหากับอ่าตัวช่วยอยู่นะคะ เนี่ยอ่ะ ไป เราจะเดินชมนะคะคลิปนี้ไลฟ์นี้เป็นไลฟ์อ่าเดินนะคะ เพราะว่าแอดวายไม่สามารถจะขับรถเข้ามาข้างในได้เนาะเพราะมันเป็นคันนาเนาะนี่ไง ไปไปด้วยกันกับแอดวายนะคะ พาออกมาชมธรรมชาติอีกครั้งหนึ่งนะคะ ต้นไม้ใหญ่กลางทุ่งนานะคะ ต้นอะไรแอดวายก็ไม่รู้ชื่อเนาะ ก็จะมีราก พันเป็นเกลียวนะคะเพื่อนๆ เนาะ นี่ นะคะ ก็ เป็นนาหวานนะคะเพื่อนๆเป็นนาหวานเนาะ เป็นนาหวาน ส่วนข้างนี้ก็จะเป็นนาดำปักดำเนาะ ก็จะแตกต่างกันอยู่ที่ต้นของการระยะห่างของการปักดำเนาะ หรือไม่ก็เป็นการซ่อมข้าวเนาะ แอดวายเคยพามาแล้วนะคะตรงนี้ ตรงนี้แอดวายเคยพาทำพามาชมแล้วเนาะ ก็มองไกลๆออกไปนะคะก็จะเป็นทุ่งกว้างนะคะ ก็จะเป็นทุ่งกว้างต้นไม้ใหญ่ อยู่กลางทุ่งนาเนาะ พอพักพิงเวลาที่ ปักดำเสร็จก็จะมานั่งพักพิงกัน บางทีก็ทำเป็นเขตแดนนะคะเพื่อนๆโอ้ยเดี๋ยวนะคะกล้องโยกเยกว่าสัมภาระแอดวายมีทั้งร่มมีทั้ง อุปกรณ์นะคะ นี่นะคะ มองไปตรงนี้มันจะมีแต่หญ้านะคะหญ้า หญ้าเป็นปัญหามากเลย ตรงนี้ทุกปีก็น้ำท่วมนะคะ น้ำท่วม เราจะเดินไปตรงกลางๆหน่อยไหม ถ้าฝนไม่แรงเนาะ เราก็จะพาเดินไปชมนะคะ อันนี้เราก็เดินพา ชมธรรมชาติไปก่อนเนาะ แวดล้อมไปด้วยทุ่งข้าว ทุ่งนาข้าวนะคะ นะคะ เพื่อนๆดูนะคะ ข้าวจริงๆค่ะ เราจะอยู่ ใจกลางป่าข้าวจริงๆเนาะเนี่ย ทุ่งนานะคะ ก็จะเริ่มห่าง เริ่มห่างเดินออกห่างจากถนนมาก็หลายเม็ดแล้วนะคะ เราก็จะเดินออกไปอีกเนาะ ไปดูข้าวตรงกลางๆว่าจะสวยงามแค่ไหน แต่ สัมภาระแอดไวก็ยุ่งเหยิง หนักอึ้งเหมือนกันเนาะ น้ำยังไม่มีนะคะ น้ำยังไม่มี น้ำรู้สึกว่าช่วงนี้รู้สึกว่าฝนตกบ่อย แต่ทำไมไม่มีน้ำ แอดไวก็ยังงงอยู่นะคะ ตกสี่ห้าวันติดต่อกันมาแล้ว แต่ไม่มีน้ำเลยอ่ะ ซึ่งเป็นอะไรที่ ผิดธรรมชาติมากเลย เราจะเดินไปทางไหนระหว่างขวากับซ้าย รู้สึกว่าทุ่งนาจะ อ่ะทางนี้ดีกว่าเนาะ มันไม่ใช่ที่ที่เราด้วยเนาะ ก็ นะคะ ก็เดินชมไปนะคะ เสียงกรุ้งกริ๊บกรุ้งกริ๊ก จากถุงที่สะพายนะคะเพื่อนๆ ตลกมากเลย เนี่ย ก็จะมีบ่อน้ำข้างหน้าด้วยเนาะ ก็จะร่มรื่นนะคะ ว่าจะเจออะไรบ้างคงไม่เจอเนาะ เพราะว่าฝนตกชาวนาชาวบ้านก็คงไม่ออกมาหรอก ข้างนี้ก็จะมีน้ำอยู่นะคะ ข้าวมันยังไม่ค่อยได้ผลเลย ดูหญ้าก็ยังแซมกันเยอะเลยเนาะ ก็คงจะจะลำบากชาวนาบ้างแหละ แก้ปัญหายังไงเนาะ โอ้โห มีบ่อปลาด้วย เราแวะสักหน่อยเนาะ เผื่อเรามองเห็นปลา เป็นบ่อ เป็นบ่อนะคะ เป็นสระน้ำธรรมดานะคะ ไม่เล็กไม่ใหญ่เนาะ เอาไว้ใช้ เอาไว้ใช้สอยเนาะ แต่คงแก้ปัญหาอะไรมากไม่ได้เนาะ เพราะว่า บ่อเป็นบ่อเล็กๆนะคะ นี่ค่ะ บ่อเล็กๆนะคะ โอ้ย ต้นว่าเองมีลูกว่าด้วยนะคะ เพื่อนๆ เดี๋ยวเดี๋ยว ขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตขึ้นไปดูลูกว่าหน่อยนะคะ อ่ะ ขอเจ้าที่เจ้าทางแล้วล่ะ นี่ไงต้นว่าใหญ่นะคะ มี มี มีลูกด้วยนะคะ รู้สึกว่าจะเป็นอาหารของนกของ สัตว์เป็นแมลงแล้วเนาะ เนี่ย อันนี้แอดไวเคย เคยอยู่บ้านป่ามา อันนี้เขาเรียกว่า โอ้ย มีมดด้วย ว่าอะไรอะ มีเม็ดเดียว ขออนุญาตเด้อ ขึ้นไปข้างบนดูหน่อย เบี้ยวจังเลย ว่าอะไรอ่ะ อืม เปรี้ยวมาก เปรี้ยวมากเลย ตัวนี้ดำๆ ตัวนี้ลูกจะดำๆ เนี่ย ว่าลูกนี้จะดำๆเนาะ ชิมอีกละ เดี๋ยวชิมก่อน อันนี้ค่อนข้างหวานหน่อย อันนี้ล่ะ ว้าว เม็ดเล็ก เล็กๆมากเลย ไหนดูข้างบนสิ ก็จะมีแบบไม่ไม่หนาแน่นเนาะ โอ้ย เก็บเจ็บคอ ว่า ไม่หนาแน่นเลยนะคะ ลูก ลูกไม่ดี หรือว่านก เรียบร้อยแล้ว นะคะ อืม ต้นใหญ่ด้วยเนาะ ต้นว่านะคะ ต้นว่า แล้วก็จะมาชื่นชมอยู่กับ ธรรมชาติของ บรรยากาศแบบนี้เนาะ ลมเย็นสบายนะคะ มีน้ำ มีน้ำ เย็นสบาย สบายจริงๆเลย อืม ลม ลมทุ่งนามันช่างดีจริงๆเลย บรรยากาศดีมาก โปรยปลายเบาๆนะคะ ไม่แรงเนาะ มองสองรอบข้างก็จะเป็นทุ่งนาข้าวเนาะ ไอ้ไวๆว่าเดี๋ยวเดินไปอีกดีกว่า เดี๋ยวฝนลงเม็ดใหญ่ เดี๋ยวจะติดฝนกันนะคะ อุ้ย เดี๋ยว เตรียมร่มก่อน นะคะ ไปทางไหนดี ไปทางนี้ดีกว่า เราจะลัดเลาะไปตามคันนานะคะเพื่อนๆ เราจะลัดเลาะไปตามคันนาเนาะ เนี่ย วันนี้เราจะพาเดินทุ่งนะคะ ไม่ได้ขับจักรยาน ชมป่านะคะ แต่ก็ไม่แน่เนาะ ถ้าเกิดฝนไม่ลงเม็ดมาก แอดไวอาจจะพาไปป่าอีกก็ได้ แต่วันนี้ขอลงทุ่งนานะคะ ทริปลงทุ่งนาจ้ะ ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่มารับชม ให้กำลังใจแอดไวด้วยเด้อ แอดไวพาชมทุ่งจ้า ข้าวนะคะ ตรงนี้ข้าวก็สวยงามดีนะคะ มีน้ำเนาะ เพราะว่าอยู่ใกล้บ่อน้ำ แต่ที่ผ่านมาแห้งๆเนาะ ก็จะคละเคล้ากันไปอย่างนี้แหละ นี่นะคะโอ้เขียว ข้าวตัวนี้เขียวงามนะคะ คงจะใส่ปุ๋ยแล้วมั้งนี่ ก็ยังมีน้องลี่ ลอยตุ๊บป่องตุ๊บป่องอยู่เนาะ โห ข้างหน้านะเพื่อนๆ ดูดิ หญ้าทั้งนั้นเลย เดี๋ยวไป ไปดูกัน ไหนๆก็ไหนๆละ แต่ตรงไกลนู่นคงไปไม่ถึงเนาะ ตรงนั้นจะเป็นนาลุ่มเขา เราก็จะเอาข้างๆนี่ไปก่อน เนี่ยเห็นไหม หญ้าทั้งนั้นเลย เพื่อนๆเห็นไหมหญ้าทั้งนั้นเลยมองไปไกลๆสิคะ ดูข้างนี้เขียว เขียว เขียวนะคะ ดูข้างนี้สิคะ แตกต่างกันอีกแล้ว สมัยก่อนแอดไวมาอยู่แถวๆนี้เนาะ เป็นเวลานับสามสิบปีแล้วนะคะ ที่มาอยู่ในตรงนี้เนาะ สมัยก่อนอะ ชาวบ้านแถวนี้เขานิยมการทำนาด้วยการอ่า ปักดำด้วยด้วยแรงตัวเองเนาะ ก็มีควายมีวัวเนี่ยแหละไถคลาดเอาเนาะ ทีนี้ถ้าเป็นหน้าเก็บเกี่ยวมาเขาก็ เอาข้าวไปกองไว้ข้างๆข้างๆเหมือนกับกอ ต้นไม้ใหญ่อะไรประมาณนี้เนี่ย แล้วเขาก็ทุบทุบทุบทั้งคืนได้ยินเสียงดังระงมเลยนะคะเพื่อนๆ ตอนนั้นแอดไวก็อยู่ห่างหมู่บ้านเหมือนเดิม ได้ยินเสียงทุบกัน กลางคืนเขาก็มี การร้องเพลงมีการสนุกสวนเสเฮฮากันเนาะ แต่หลังๆมาเนี่ยทุกอย่างมันเข้ามาครอบงำ สิ่งเหล่านั้นก็หายไป จ้าจ้าเดี๋ยวตามไป จ้า ทุกอย่างมันก็เป็นแค่อดีตเนาะ อยากจะเห็นรูปแบบนั้นกลับมาอีกก็คงเป็นไปไม่ได้ เพราะว่าโลกเราไปไกลแล้วเนาะ แต่ก่อนชาวนาเขาก็ก้มหน้าก้มตาหลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดินก้มถอนหญ้านะคะ ทุกวันนี้ไม่มีแล้วค่ะ หายากเนาะ ไม่ใช่ไม่มีนะคะ หายาก หายากมาก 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 ที่จะมีคน ก้มหน้าก้มตามาถอนหญ้าแบบนี้อีก คงจะเป็นไปตามยุคการสมัยเนาะ ก็ไม่ได้ว่ากัน เราก็แค่ บริโภค นี่นะคะ ก็ ไกลนะคะ สองข้างเราก็เป็น นาข้าวทั้งนั้นเลยนะคะ จะเดินไปอีกนิดหน่อย โอ้ ถนนตรงนี้เดินง่ายหน่อยเนาะ เดี๋ยวเราจะเดินไปข้างหน้าอีกสัก สักประมาณหนึ่งนะคะ เพื่อนๆ เพื่อนก็รับชมบรรยากาศไปด้วยนะคะ ยังมีอีกมากมายที่ยัง ไม่ได้พาเพื่อนๆไปติดตามเนาะ ค่อยๆไปช่วงนี้หน้าข้าวก็ดูข้าวไปก่อนเนาะ ชมบรรยากาศท้องทุ่งไปพลางๆ ถ้ามีอะไรดีๆก็จะนำมาเสนอให้ชมนะคะเพื่อนๆ ก็อาจจะภาพอาจจะไวหน่อยนะคะ เพราะว่าเม็ดฝนก็เริ่ม จะหนาเม็ดลงมาแล้วเนาะ แอดไว เพื่อนๆเขาเรียกตะกี้นี้เขาไปป่าหาเห็ดกันนะคะแอดไวไม่ไปนะคะเพราะว่าฝนลงเม็ดแล้ว ห่วงอุปกรณ์ของเรา กลัวจะเสียนะคะ ก็เพื่อนบ้านนั่นแหละค่ะ นี่ไง อันนี้คือต้นชาตินะคะต้นชาติต้นชาติจะมีอ่า มีมีเขาเรียกเม็ดหรือว่าเป็นดอกก็ไม่รู้เนาะ เขาจะร่วงลงมานะคะจะเป็นสีส้ม เด็กๆชอบเก็บไปเป็นกังหันโยนนะคะโยน เนี่ยป่าไม้ชาตินะคะ ไม้ชาติเนี่ยอยู่ในตระกูลไม้สงวนไหมอันนี้อธิบายยังยังต้องศึกษาอยู่เนาะ เพราะว่าเห็นเขาเอาไปทำบ้านอยู่คงคงไม่ได้สงวนไม้ชาติหรือยังไง คอมเมนต์ใต้คลิปให้แอดไวด้วยนะคะเพราะว่าพันธุ์ไม้ชาติเนี่ย เขาเรียกต้นชาติเนาะ มีกันอยู่ทุกท้องนาเลยนะคะ เยอะเลยต้นชาติต้นกระบอกกระบอกนี่ใช้ตัดได้นะ แต่ต้นชาตินี่ยังไม่รู้เลยนะคะนี่คือต้นชาตินะคะ ต้นนี้ยังไม่ใหญ่นะคะใหญ่จริงๆสามคน โอบก็ไม่ อันนี้เลยนะคะ นี่คือต้นชาติเนาะ ดูดูนาข้าวนะคะ ยังไม่ได้ผลนะคะตรงนี้นะคะ ยังไม่ได้ผลนะ แต่มองออกไปไกลๆแอดไวก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าจะเป็นยังไงเนาะ แอดไวมอง มองไม่ชัดเลยอะ มองไม่ชัดแต่ตัวหนังสือเลย ฝนมันเริ่มหนาเม็ดลงมาแล้ว ข้างหน้านั้นน่าจะเป็นบ่อน้ำอีกไหม เดี๋ยวไปอีกหน่อยเนาะ ไปอีกหน่อยนึงโอ้โหดูหญ้าหญ้าหญ้า นี่พามาชมข้าวหรือชมหญ้าก็ไม่รู้นะคะเพื่อนๆ แอดไวคุยคนเดียวเนาะ เพื่อนๆก็ ดูเอานะคะ แต่ข้างหน้าเขียวๆนู่นน่ะ ก็คงจะ ที่เหลืองๆก็คงเป็นหญ้าเนาะ เหลืองๆก็คงเป็นหญ้า ก็มีกระท่อมกลางนา หลังคามุงสังกะสีอยู่เนาะ นะคะ กว้างขวางเบื้องว้าง ประมาณสองเดือนนี้เราจะกลับมาดูตรงนี้ใหม่ นะคะ คิดว่าข้าวคงตั้งท้องแน่ๆเลย ถ้าฝนลงแบบนี้แล้วชาวบ้านก็คงจะต้องชาวนาคงต้องลงปุ๋ยละ ลงปุ๋ยยาฆ่าแมลงละแบบเนี้ย ลังไม่อยู่ละหอยเชอรี่หรือว่าหญ้านะคะ จากประสบการณ์ที่เคยอ่า เห็นเนาะ ไม่งั้นก็คงไม่ได้กินข้าวแน่ปีนี้ดูดูข้างนี้สิคะ หาสีเขียวแทบจะไม่มีเลย นะคะ นาไหน ปีไหนถ้าน้ำท่วมจะเป็นอย่างนี้นะคะเพื่อนๆลืมอธิบายความว่าปีที่แล้วน้ำที่นี่ท่วมมากท่วมมากนะคะระดับ อ่า เกือบร้อยห้าสิบเลยนะคะจากพื้นดินไปถึงนะคะว่าถนน เขามีระดับน้ำวัดนะคะ นู่นนะคะถนนที่มีเสาไฟอ่ะ นะคะ แล้วทีนี้ดินเนาะกับที่เขาเคยทนุบำรุงปุ๋ยดินมาก็คงจะต้องย่อยสลายเสื่อมสลายไปกับน้ำที่ท่วมเนาะ แต่จะจะยังดีกว่าที่จะมีข้าวที่เปื่อยเน่าอยู่ นะคะ อันนี้เพื่อนๆก็คงจะพอจะรู้เนาะ แอดไวก็พูดได้เท่าที่รู้นะคะ ก็คงจะบำรุงใหม่ ถ้าปีนี้ไม่ท่วมปีหน้าคงสวย ข้าวนะคะ ไปอีกนิดนึงข้างหน้าเป็นบ่อน้ำไหม ไม่น่าจะใช่บ่อน้ำเนาะ โอ้โหนกบินนะคะเพื่อนๆ อ่ะงั้นก็แอดวาก็จะจบคลิปลงเพียงแค่นี้นะคะเพราะว่าแอดวาอาจจะเดินทางต่อไป นะคะรู้สึกฝนก็ ยังลงเม็ดอยู่นะคะแต่ไม่หนาแน่นไม่หนักนะคะ แอดวาขอจบ ไลฟ์ในครั้งนี้ลงเพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามนะคะ กดไลค์กดติดตามให้แอดวายด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะที่รับชม ลงทุ่งนะคะ ลงทุ่งค่ะ ขอบคุณนะคะบ๊ายบาย